สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้ก็พบกับแปมเช่นเคยนะคะ หลังจากหลาย ๆ คลิปนะที่เราทำเป็นพวกรถดัมมาหลายคลิปแล้วเนาะพี่เนาะรอบนี้นะคะแบบจะพามาชมรถหัวลากที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แต่วันนี้ ราคาที่แบบจะบอกพร้อมกับเขาเรียกว่าไงนะเงินดาวเนาะก็ใช้ดาวน้อยนะคะ รอบนี้ทั้งหมดมีประมาณ 5 คัน มันจะมีตัว 314 44 แรงทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นแค่ตัวลายๆตัวนู้นจะเป็นรถก๊าซ360 แรงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูคันแรกเลย คันแรกนะคะ คันนี้จะเป็นตัว3คันนี้จะเป็นวิกเตอร์ 344 แรงทั้งหมด รถปี 60 ทั้งหมดนะคะ เลขไมล์จะมีตั้งแต่ 190,000 จนถึง 280,000 ประมาณนี้นะ
อืม ครับผม
ส่วนราคานะคะ บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนาะ ราคานะคะสำหรับ 3 คันนี้นะวิกเตอร์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,180,000 บาทนะคะ ใช้เงินดาวน้อยนะคะ ก็คือใช้ดาวอยู่ที่แสนเดียว ใช้ 200,000 พร้อมประกันได้เลยนะคะ
ไอ้ยะแสนเดียวเหรอ
ให้ใช้แสนเดียวก็พอ
แสนเดียวจริงเหรอโอ้โห
แสนก็ดาวแสนเดียวใช้ 200,000 ไง 200,000พร้อมประกัน
อ๋อแสนพร้อมกันอ๋อแสนพร้อมกันนะครับอย่าเข้าใจผิดนะ
พี่อย่าตกใจ <laughs> ลูกค้าตกใจ
<laughs> ตกใจนึกว่า ใช้เงินดาวแสนเดียวพรุ่งนี้ลูกค้าเต็มแน่นอนถ้าว่าใช้เงินดาวแสนเดียวเนี่ย
ไม่ ก็ดาว 100,000 บาทจริงค่ะ แต่ว่าใช้ 200,000 บาทพร้อมประกันนะคะ
พร้อมประกัน ไม่เกิน200,000อย่างน้อย
ใช่
มันเหลืออยู่ครับเหลืออยู่
เหลือเหลือเลย
ประกันมันเราไม่ถึงแสนแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็นะคะ ส่งค่างวด 48 งวดนะคะสำหรับตัววิกเตอร์ 3 คันเนี่ย จะส่งอยู่ประมาณ 48 งวดเนาะอยู่ 57,000 นะคะ ถ้า 60 งวดจะอยู่ประมาณ 48,000 ประมาณนี้
นี่เราคิดให้หมดแล้ว
คิดคร่าวๆ
นะ นี่มาดูคันแรกเลยนี่สภาพคันนี้ล้างแล้วนะ
<laughs> ล้างแล้ว
อันนี้ล้างแล้วแต่ยังไม่เก็บงาน
แต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บ เพราะว่ารถมันเพิ่งมาถึงเมื่อวันเสาร์เองมั้ง
ใช่ครับวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็รีวิวไม่ได้เพราะฝนตก
ทั้งวันแม้แต่วันนี้เองอ่ะยังลุ้นอยู่เลยว่าตอนเย็นอ่ะฝนจะตกอีกหรือเปล่านะคะ
ใช่ทั้งวัน
เพราะว่า
ใช่ครับ
ตกตั้งแต่เช้าเลยเหมือนกัน
เนี่ยตอนเที่ยงเพิ่งหยุดตกนะเนี่ยตอนเที่ยงเพิ่งหยุดตกนะมันเนี่ย
เนาะ
นี่สภาพนี้เลย นี่คันนี้เลขไมล์190,000
คันนู้นน่าจะ 200,000 ป่ะ
190,000 280,000
280,000
ประมาณนี้เลขไมล์ไล่เลี่ยกันชุดเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ สำหรับราคานี้นะคะ 2,180,000 บาท ก็คือจะเก็บรายละเอียดปกติให้เนาะแล้วก็เปลี่ยนยางให้ทั้งหมด 10 เส้นเลยนะคะ ทุกคัน นี่ ทุกคันเลย
ใช่ครับ
ทุกคันเลยนะคะเปลี่ยนยางให้
รถส่วนมากก็ไม่โดนนะเพราะว่ามีแต่แค่ด้านล่างนะชายล่างครับ แบบเนี้ย
นิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยวเก็บให้ด้านล่างเนาะ
ใช่
แต่งชายล่างแปลงหน้าเป็นนีโอ
ค่ะ
นะครับขัดสีหัวกระทะล้อเก็บรายละเอียด
ใช่เก็บปกติเราเก็บปกติเรา
ใช่ครับ
แต่ถ้าลูกค้านะคะ ท่านใดอยากให้แต่งหน้าเงาให้เนาะก็เดี๋ยวมาคุยกันเป็นรายบุคคลนะคะ นะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราติดตั้งให้ฟรีนะครับติดตั้งให้ฟรีเราติดตั้งให้ฟรีเลย
ฮะ ฮะ ติดตั้งแต่ค่าลูกค้าออกเองใช่ไหมค่าอะไรลูกค้า
ใช่ ค่าอะไรลูกค้าเองแค่นั้นเองนะครับ
เอง แต่เราติดตั้งให้ฟรีโอเค
ใช่ครับเดี๋ยวเราสั่งให้จัดการให้หมดทุกอย่าง
โอเคโอเคเข้าใจ
นะครับไม่ยากไม่ยากพวกนี้ แต่งหล่อเราถนัดอยู่แล้ว
จ้า
นี่ แบบนี้เลยนะ
ทำไมพี่ไม่ดูเป็นคันๆคือรอบนี้พี่พาเดินชมตลอดเลย
เอาคันไหนก่อนล่ะ
เอาคันแรกก่อนนู่นเลยปะ
เอาอันนี้ก่อนไหมได้ เดี๋ยวจะมีวิกเตอร์38คันอีกคันหนึ่งกำลังมา น่าจะถึงประมาณพรุ่งนี้
ใช่
คันนั้นโคตรเลี่ยมเลย ถ้าท่านใดอยากได้ก็ ติดต่อน้องแปมแล้วพี่ทิพย์ออกมานะครับ
ค่ะเบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์083นะคะ5954428เนาะเป็นเบอร์แปมเองนะคะส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์094นะคะ6291494
ได้นะ ยังมีการจำเบอร์ตัวเองไม่ได้ตอนนี้นะลืมแล้ว
เอาก็ไม่ค่อยได้พูดไง
เนี่ย <laughs> นั่นนี่
อ่ะคันนี้เปลี่ยนยางแล้วเรียบร้อยนะคะยางหน้าเป็น
ใช่ครับ
Bridgestone เนาะยางหลังเป็น
เดตัน
เดตัน
DT 590นี่ DT 590นะล็อตนี้ได้ DT 590นะครับทั้งหมดเลยนะ
เอ้ยรอบนี้มาโอเคเลยนะเพราะว่ามันมีแท่นยางอะไหล่มาให้ด้วย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่มันไม่สวยอ่ะ
มันไม่สวย
มันไม่เข้ากับรถเห็นไหม
อ่ะ
คือรถคันนี้พวกเนี้ย บอกเลยว่าจอดนานมาก
กี่ปี ให้เดา
เลยบอกว่าไงรถแก๊สกับรถแก๊สกับ3-4คันนั้นอ่ะจอด5 ปีอ่ะคิดดูเอาอ่ะ5 ปีอ่ะ
อ่ะ
จอดเก่าเก็บพูดง่ายๆ
เก่าเก็บเก่าเก็บ
ครับ
อ่ะดูภายในสักหน่อยนึง
นี่ให้ดูภายในนะครับ แต่เบื้องต้นแล้วกันเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นเฟืองเร็วนะครับ เฟืองเร็วอยู่นะ มันเป็นตัวแรกของวิกเตอร์ครับ นะ เป็นตัวแรกวิกเตอร์
อืม
นี่ เดี๋ยวเก็บด้านล่างให้คันนี้นะครับเยี่ยมเลยประตูยังเดิมอยู่นะครับมีแค่ด้านหน้ากันชนนะครับ
ด้านล่างอย่างเดียว
ด้านล่างอย่างเดียวนะครับตัวนี้
มาคันที่สองนะคะคันนี้ที่พี่บอกว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะ190,000
190,000นะครับ
อ่ะ มาดูเลย
สามคันนี้น้อยสุดแล้วครับ
อันนี้ก็ยางหน้า Bridgestone เหมือนกันนะคะยางหลังก็เป็นเดตัน
ใช่เดตันชุดนี้ได้เดตันหมดเลยเพราะเราสั่งมาเดตันตัวนี้
เหมือนกัน อ๋อรอบนี้เป็นเดตันทั้งหมดใช่ไหม
ใช่เดตัน น้อง Bridgestone อะเดตันนะครับ
อ่ะ มาดูภายในซะหน่อยไหม
นี่ นิดนึงบางคันเรายัง
อ่ะ
ไม่ทำความสะอาดเลยนะ แบบมาเดิมๆครับ คันนี้ทำความสะอาดแล้ว นี่เลย ไปเดิมครับ เยี่ยมๆนะไปให้ดูเลขไมล์นิดนึง นี่คันนี้190,000 กิโล คันนี้ปีไหนนะ
60ทั้งหมดค่ะ
60นะครับ คันนี้ยังเป็น เฟืองตัวแรกอยู่นะนี่ 4.875 839 อยู่นะ เฟืองตัวนี้ ก็เท่าอยู่กับ360 อีซู
อืม
นะครับ จะเป็นขึ้นมาใหม่ก็เป็น837 นะครับ
อ่ะ มาคันที่สามค่ะคันนี้รู้สึกว่าคุณปอนคุณพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนยางนี่คันนี้
ยัง
เอาเข้าไม่ทันเอาเข้าไม่ทัน
คันนี้ ใช่ไม่ทัน
ถ้าคันนี้ก็คงจะเป็นหน้า Bridgestone เหมือนกัน
ใช่
หลังเดตันเหมือนกันเนาะ
หลังนี้ตั้นเหมือนกันนะครับ
อันนี้เลขไมล์
คันนี้จะเรียกไม่เยอะกว่าเพื่อนเลย
ใช่
280,000นะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวแต่งรอให้สวยๆเลยคันนี้นะครับ
แต่ว่าคันนี้ภายในก็ยังไม่ล้างอะไรยังไม่ล้างเลยสักคัน
เดิมๆเลย
โอเค
เดิมๆเลย มาให้ดูข้าวประตูเดิมๆครับ เนี่ยด้านหลังยังไม่ล้างนะ นี่ให้ดูแบบนี้เลยนะครับซุ้มลงซุ้มล้อเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ แต่งล้อในสไตล์เรานะครับ เนี่ยพวกเนี้ย สไลเดอร์พวกนี้เดี๋ยว ทำใหม่เลยเดี๋ยวสั่งใหม่ดีกว่านะมันจะได้เนียนๆหน่อย ซุ้มล้อจะเปลี่ยนให้ใหม่ครับ นะครับนี่ เราจะไม่ล้างให้ดูเรียบๆอย่างนี้เลย ถ้าลูกค้าอยากได้หัวลากก็ตัวนี้นะตัวนี้มีให้เลือกนะเป็น
มีหลายคันอยู่
HINO ตัวนี้อีสุถามว่ามีไหมตัวนี้
ไม่มี
ไม่มีบอกเลยไม่มีไงตัวนี้
หมด <laughs> หมดเกลี้ยงหายากมากนะคะ
10น็อตเพิ่งมาก็ติดจองไปเรียบร้อย
เรียบร้อย ก็อีกคันหนึ่งคันนี้จะเป็นรถก๊าซนะคะ360แรงเนาะคันนี้จะเป็นรถปี56นะคะราคาที่เขาตั้งไว้อยู่ประมาณ1,280,000นะใช้ดาวแสนเดียวเหมือนกันใช้200,000พร้อมประกันเหมือนกันนะคะส่งค่างวดคันนี้48งวดอยู่ที่33,000นะคะส่วน60งวดอยู่ที่28,400ประมาณนี้
ราคานี้เราเปลี่ยนยางแต่งหน้าให้เดิม
อ่ะ
ทำเดิมพูดง่ายๆคือทำเดิม
ทำเดิมทำให้เดิมที่สุด
แต่งเดิม ใช่ครับกันชนแบบนี้ไม่เอา
นะ
ต้องเดิมเดิมโรงงานตอนเนี้ย
คันนี้เลขไมล์307,000
307,000
ใช่ค่ะ
แล้วเลขไมล์น้อยๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะ
น้อยมากเลยนะเพราะว่ามันจอดนานมันก็เลยไม่ค่อยได้วิ่ง
หาไม่ได้นะ ใช่ เอาให้ดู
เป็นเก่าเก็บอะเก่าเก็บเขาเรียกเก่า
นานไม่นานแค่ไหนดูมือดิ
โอ้
ดูดิ ดู
เห็นไหมเห็นไหม
สีติดมือเนี่ย นานไม่นานดูเอาเนี่ย เดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่นะครับคันนี้
สวยๆนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะต่อไปนะคะคันถัดนู้น อันนู้นเลย
3DC รถน้ำมันนะคันนี้
คันนี้เป็นรถน้ำมันนะคะเป็นรถปี56นะคะ344แรงราคาจะอยู่ที่ 1,680,000 บาทใช้ดาว 100,000 บาทเหมือนกันนะคะใช้ 200,000 บาทพร้อมประกันเนาะก็จะส่งค่างวด48งวดอยู่ที่ 45,000นะคะถ้า60งวดก็อยู่ที่ 38,000คันนี้รู้สึกว่าเลขไมล์จะอยู่ 380,000นะ
ใช่ครับ380,000คันนี้
380,000
เลขไมล์น้อยนะ นี่เพิ่งมามี2คันนะ
จ้ะ
มี2คันคันนี้
คันหนึ่งพี่เอาไปล้างกันนี่
นี่ ใช่ไปล้างอยู่นะครับ ถ้าท่านใดอยากได้รถหัวลากรถน้ำมันรถแก๊สนะ HINO พวกนี้ตอนนี้เรามีตัวเลือกให้เลยให้เรียก
ค่ะ มีเยอะ
3รุ่นเลยมีทั้งน้ำมัน
การ์ด
ก๊าซ
แล้วก็
แล้วก็ซีรีส์5แล้วก็วิกเตอร์
อ่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ ให้ดูสภาพภายนอกก่อนแล้วกันนะถ้าท่านใดอยากได้รูป หรือว่าเสียงเครื่องก็ให้น้องแปมนะครับอัดคลิปวิดีโอส่งให้ได้เป็นคันๆไปเนาะ
ส่งในไลน์ได้เบอร์แปม add ไลน์ได้นะคะ สามารถ add มาได้เลยเนาะถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะหรือว่า
นี่
รายละเอียดเพิ่มเติมก็คือทักไลน์แปมมาได้เลยเนาะวันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ
วัยรุ่นเยอะมากเลยทีนี้
เขาลองรถใหม่เขาลองรถใหม่เขา
อ๋อพนักงานลองรถใหม่
วัยรุ่นเขาลองรถใช่ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะหารถหัวลากอยู่เนาะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์แปมเบอร์พี่ทิพย์นะคะเบอร์แปมนะคะจะอยู่ใต้คลิปเนาะจะมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่ด้านขวามือนะคะกดเข้าไปจะมีข้อมูลรถแต่ละคันที่เราลงเนาะแล้วก็จะมีเบอร์เซลล์ทั้งสองคนจะมีแปมเนาะแล้วก็มีพี่ทิพย์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
มาดูกันรถกันต่อ ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนี่ด้านหลังแผงหลังเดิมๆนะครับแผงหลังเดิม นี่ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับคลิปนี้
กดพาเดินชมเพราะว่าเรามีเข้ามาหลายคันไงเราไม่ได้แบบเจาะจงเป็นคันๆก็ให้ได้รู้ว่ามีรถเข้ามาอยู่ประมาณนี้
หัวลาก ใช่ครับ เพราะว่า
มีรุ่นนี้รุ่นนี้เข้ามานะคะ
แต่มีลูกค้าคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากดูหัวลากนะที่เข้ามาใหม่นะ
เนี่ยแหละค่ะเพิ่งเข้ามาล่าสุด
นี่เลย ใช่ครับ
อันนี้คือคลิปล่าสุดเลยนะ วันนี้วันที่16เนาะ16 เดือน 8 นะคะ
ใช่ครับ
2564 อันนี้คือคลิปล่าสุดเป็นคลิปของรถหัวลากทั้งหมดที่เพิ่งเข้ามานะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักไลน์แปมมาได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อที่ได้ติดตามคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวแปมจะพาไปชมรถ380แล้วกันหัวลากที่คันสุดท้ายที่จะมา เดี๋ยวคันนั้นเดี๋ยวรีวิวเดี่ยวให้นะคะ
ใช่ครับ เอาแบบละเอียดแล้วกันคันนั้น
โอเค
มาไกลเลยมาจากเหนือเลยคันนั้น เรื่องมาน้อยๆ
<laughs> ก็ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ